นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ รถยนต์ที่สาวกกำลังพูดถึงในเวลานี้ ก็คงหนีไม่พ้น Toyota Fortuner รุ่นปรับโฉม อเนกประสงค์ยอดขายอันดับต้นๆ ของกลุ่มที่ปรับหน้าตาความหล่อใหม่ ให้ตรงจริตคนไทยมากที่สุด ตอกย้ำรถยนต์ยอดนิยมของคนไทย นอกจากรุ่นปรับโฉมปกติเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ที่ปรับหน้าตา ทางโตโยต้ายังแนะนำรุ่นพิเศษใหม่กว่า ว่ามาแทนรุ่นเดิม ที อาร์ ดี Sportivo นั่นคือ Toyota Fortuner Legender โดยมาครบครันทั้งสองเครื่องยนต์ สองจุดแปด และ สองจุดสี่ ลิตร โดยรุ่นหรูใหม่นี้เป็น Flagship Model ของ Fortuner สะท้อนภาพลักษณ์สปอร์ตระดับผู้นำ ดีไซน์หรูหราแบบสปอร์ตพรีเมียม พี พี วี โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสปอร์ตแบบสีดำเข้ม รับกับกันชนหน้าใหม่ เผยความสง่างามแห่งผู้นำ กันชนหลังใหม่ ดีไซน์ลงตัวในทุกมิติ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential สะกดทุกสายตา ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สองศูนย์ แตกต่างอย่างมีระดับ ไฟหน้าใหม่ Full แอล อี ดี แบบ Dual Projector พร้อม Daytime Running Light ไฟท้ายแบบใหม่แบบ แอล อี ดี Light Guiding บ่งบอกสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร และหลังคาดำดีไซน์ใหม่พรีเมียม สะท้อนความเหนือระดับทุกมุมมอง ประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมชุดเซ็นเซอร์เปิดฝาท้ายแบบ Quick Activate และระบบป้องกันการหนีบ ตอบรับทุกสไตล์ของคุณ กล้องมองรอบคัน และสัญญาณเตือนกะระยะ หก ตำแหน่ง ช่วยระวังมุมอับสายตาเวลาจอดรถ มิติตัวรถใหญ่สมสง่าด้วยความยาวขนาด สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ฐานล้อขนาด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร และความจุถังน้ำมันขนาด แปดสิบ ลิตร รุ่นหรู Legender มอบความหรูหรา Luxury ดุจรถยนต์นั่งหรู ด้วยไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร มอบความสุนทรียะให้กับคุณในทุกๆเส้นทาง เบาะหนังสีทูโทน ดำเทาอ่อน ผสานความสปอร์ต และความพรีเมียมไว้ในหนึ่งเดียวกัน หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อกับทุกความบันเทิงได้อย่างอิสระ อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เหนือระดับ ลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง สิบเอ็ด ลำโพง ให้คุณภาพเสียงคมชัดในทุกการเดินทาง ช่องต่อ ยู เอส บี บริเวณคอนโซลกลาง สอง ตำแหน่ง เพื่อความสะดวกสบายในการชาร์จไฟให้กับผู้โดยสาร เบาะที่นั่งพับและปรับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ สะดวกสบายในทุกการใช้งาน พร้อมออปชั่นใหม่ มาตรวัดเรืองแสง พร้อมจอแสดงข้อมูลขนาด สี่จุดสอง นิ้ว แสดงรายละเอียดการขับขี่อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มอบความเย็นทั่วพื้นที่ห้องโดยสาร ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพื่อความสนุกในการขับขี่ กระจกมองหลังลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นตอนกลางคืน เบาะนั่งคนขับและเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า ปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง เพื่อความสะดวกสบาย และเบาะปรับพับแถวสอง แบบ One Touch เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้น ช่องต่อไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อความสะดวกสบายและใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ระบบ T-Connect by Toyota เชื่อมการขับเคลื่อนแห่งอนาคต ให้คุณอุ่นใจปลอดภัยไร้กังวลในทุกสถานการณ์ ทั้ง Find My Car เช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลา ติดตามรถหายเมื่อถูกโจรกรรม พร้อมประสานความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Geo-Fencing ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากเขตพื้นที่ที่คุณกำหนดไว้ เอส โอ เอส ประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเป็นบางกรณี Telematic Care ให้การดูแลเรื่องรถยนต์เป็นเรื่องง่าย จัดการได้ทุกปัญหาด้วยบริการแจ้งเตือนล่วงหน้า Vehicle Information แสดงสถานะรถยนต์ ข้อมูลการขับขี่ สรุปทริปการเดินทาง พร้อมให้คุณแชร์ลงโซเชียล อีกทั้งบริการแจ้งเตือนต่อทะเบียนรถประจำปีล่วงหน้าอัตโนมัติ แจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการพร้อมประสานงานนัดหมาย ประกันภัยรถขับดีลดให้สิทธิพิเศษด้วยเบี้ยประกัน จ่ายตามพฤติกรรมการขับขี่ อีกทั้งช่วยแจ้งเตือนต่อประกันภัยล่วงหน้าอัตโนมัติ บริการผู้ช่วยส่วนตัวพร้อมดูแลคุณตลอดการเดินทาง งานนี้มาพร้อมขุมกำลังใหม่ จี ดี Super Power เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่น หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High Power ขนาด สองจุดแปด ลิตร แต่มีการอัพพลังมากขึ้น สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมีเครื่องยนต์ดีเซล วี เอ็น Turbo รุ่น สอง จี ดี เอฟ ที วี High Power ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มาพร้อมเทคโนโลยี ไอ เอ อาร์ ที ควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะ ควบคุมแต่ละหัวฉีดอย่างอิสระ แม่นยำด้วยระบบเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ ทำงานร่วมกับปั๊ม Common Rail แรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ ให้ละอองน้ำมันละเอียดขึ้น เผาไหม้หมดจด คุ้มค่าทุกหยด รองรับน้ำมัน บี สิบ และ บี ยี่สิบ ในรุ่น โฟร์ ดับเบิลยู ดี มีระบบ Sigma โฟร์ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ เอ ที อาร์ ซี แต่ไม่มีระบบเฟืองท้าย Diff Lock และเครื่องยนต์มีการปรับลดความเร็วรอบเดินเบา จาก แปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เป็น หกร้อยแปดสิบ รอบต่อนาที สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นคง ราบรื่นไม่สะดุด ใหม่ระบบบังคับเลี้ยวแบบ วี เอฟ ซี Variable Flow Control ปรับน้ำหนักพวงมาลัยให้เหมาะสมในทุกช่วงความเร็ว ช่วยลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ พร้อมระบบความปลอดภัยครอบครัว เช่น ดิสเบรกขนาดใหญ่ทั้ง สี่ ล้อ เพิ่มความมั่นใจให้ทุกจังหวะเบรก พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยครบครัน ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด จุด ทั้งคู่หน้าและใต้เข่าคนขับ ถุงลมนิรภัยด้านข้างและม่านนิรภัย ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบควบคุมการส่ายเมื่อต้องต่อส่วนพ่วงท้าย ที เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนเส้นทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ดี เอ ซี และโครงสร้างนิรภัยแบบ จี โอ เอ ล่าสุดกับ Toyota Safety Sense เพื่อยกระดับเทียบเท่าคู่แข่งขัน ทั้งระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบควบคุมการปรับลดความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติ Lane Departure Alert